สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีไกปืนหนังสติ๊ก แบบง่ายๆมานำเสนอนะครับผม นี่นะครับ ผมใช้เหล็กเส้น ขนาด 6 มิลนะครับมาทำ ตรงนี้เราก็ทุบ ให้มันแบนแล้วก็เจาะรูตรงนี้เลยครับ ตรงนี้สำหรับใส่สปริงนะครับ เราต้องฝังเข้าไป ข้างในไม้ แล้วก็ใส่สปริงดันไว้ตรงนี้นะครับ ลักษณะการใช้งานก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ ง่ายๆครับผม สำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะทำแบบไกลกล่อง มันก็ดีครับผม แต่มันก็ อาจจะยากเกินไปนะครับสำหรับมือใหม่ ลอง เอา วิธีผมไปใช้ดูได้นะครับ ทำง่ายๆครับ เป็นแนวทางครับ